เกินไปไหมคิวเทเที่ยววัดดังก่อนเจอกลุ่มคนขายลอตเตอรี่ยัดเยียดให้ซื้อหมดไปกว่า สามหมื่น ทำคนดูรับไม่ได้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูคิวเทโอ็ปป้ายูทูบเบอร์ชื่อดังลงคลิปล่าสุดในตอนเที่ยวอุดรธานี No Plan คำชะโนดเผยบรรยากาศการเดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีช่วงโดยช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้เดินทางไปยังวัดชื่อดังที่สายมูนิยมไปทำบุญและขอโชคลาภปรากฏว่าตั้งแต่ลงจากรถก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนมารอเสนอขายของไหว้ซึ่งคิวเทก็ใจดีอุดหนุนตามสมควรแต่เมื่อมีกลุ่มคนขายลอตเตอรี่มาเสนอขายเป็นชุดสิบใบ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทคิวเทจึงถามว่ามีชุดเล็กกว่านี้ไหมโดยชุดห้าใบถูกเสนอขายในราคาแปดร้อยบาทคิวเทเผยว่าตั้งใจจะอุดหนุนทุกคนคนละนิดก็ยังดีจึงต่อรองราคาเหลือชุดละห้าร้อยบาทได้ไหมแม่ค้าบางรายยอมลดให้เหลือเจ็ดร้อยบาทพร้อมอ้างว่าถ้าลดมากกว่านี้ก็ขาดทุนและพยายามหว่านล้อมด้วยการบอกว่ายูทูบเบอร์หนุ่มเป็นคนใจดีและอารมณ์ดีสุดท้ายเจ้าตัวก็ตกลงซื้อจากแม่ค้ากลุ่มแรก สามถึงสี่ คนแต่ระหว่างจะจ่ายเงินก็มีแม่ค้ารายอื่นๆเดินตามมาเสนอขายลอตเตอรี่ให้คิวเทอีกหลายรายเมื่อเข้าไปในบริเวณวัดยิ่งเจอคนขายลอตเตอรี่มาเพิ่มอีกหลายสิบคนคิวเทจึงขอซื้อในราคาเท่ากันคือชุดละเจ็ดร้อยบาทและแจ้งว่าจะขอซื้อเท่าที่ไหวสรุปได้ลอตเตอรี่ทั้งหมด สี่สิบสี่ ชุดรวมเป็นเงิน สามหมื่นแปดพัน บาทต่อมาคิวเทได้เล่าในคลิปว่าเจตนาคืออยากช่วยเหลือคนขายลอตเตอรี่ไม่ได้หวังจะถูกรางวัลอะไรพร้อมกล่าวว่าช่วยเท่าที่เราไหว ผมไหวแค่นี้จริงๆพร้อมยังยิ้มแย้มแจ่มใสและในระหว่างทางที่เดินเที่ยวในวัดก็ยังนำลอตเตอรี่ที่ซื้อมาแจกให้กับผู้คนที่พบเจออีกด้วยอย่างไรก็ตามหลังคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปแฟนคลับและผู้ชมจำนวนมากแสดงความเห็นใจและรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่คิวเทเจอหลายคนมองว่าเป็นการยัดเยียดการขายและสร้างความรบกวนให้กับนักท่องเที่ยวทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่าราคาลอตเตอรี่ดูจะแพงเกินจริงทำให้บรรยากาศดีๆของคลิปต้องสะดุดลงเพราะเหตุการณ์นี้ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ